ร้านอะไรคะคุณ
ร้านข้าวต้มกระดูกหมูนะฮะร้านนี้เด็ด่มากเรามาแต่ร้านยังไม่เปิดเลยมารอก่อนเลยพาคุณวดีมากินแบบไฟลุกๆครับมาไฟแดงมาแล้วครับบอกว่าหอมสุดๆเอา
แน
โอ้โห เราเป็นดีครับ
อ่ะอบมาติดใจหมูกรอบเลยสั่งมาเพิ่ม
หมูกรอบ มันกรอบกรึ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 บจริงๆนะฮะเวลากินนะครับซีอิ๊วดำจิ้มไปแบบนี้นิดนึง
อร่อยแล้วแค่นี้แหละอร่อย
ใช่แล้วขอนี่น้ำส้มพริกนิดนึงได้เหมือนกันอะไรก็ได้ฮะ
อ่ะ ฉันกำลังพูดแค่นี้อร่อยแล้วนี่น้ำส้มอีกนิดนึง
อีกหน่อยนึงเลยฮะ กรอบมาก แล้วมันหอมอร่อยมาก
มันแห้งๆด้วยเนาะ ดูสิ
ดู
และที่ไฟลุกที่เห็นไปแล้วนะคะก็คือจานนี้นั่นเอง
เนื้อ ฟักแมว เลยครับ
กับข้าวต้มมันคือเลิศโอ้โห
หอมกระทะแล้วกรุบมาก อย่างดี เฮ้ย
มีความกรอบในตัว
อร่อยมาก ฟักแมวคุณเลิศมาก โหกรุบหอมสุดเลยครับ
และจานนี้นะคะคือยำมั่วซึ่งประกอบไปด้วยผักกาดดองปลาสลิดไข่แดงแล้วก็หมูแผ่น
ยำมั่ว ใช
ซึ่งห่มูแผ่นเนี่ยเป็น signature ของเขาเลยนะ
ใช่ฮะเราคำดูรู้เรื่องไปเลย
เหมือนที่อื่นอาจจะใส่เป็นกุนเชียงแต่ร้านเนี้ยเป็นหมูแผ่น
เป็นหมูแผ่น งั้นเราซัดแบบนี้ครับแล้วก็ผักกาดดองด้วย
ฮะเอามั่วจริง
มั่วจริงๆเลยครบไปเลย
ๆได้สิ
วิทน้ำหน่อยนึงมา
เอาเวียดนาม
ช่วยยับมั่วมาฮะมา ลุยครับ อร่อยมาก โอ้
เข้ากันไหม
รสชาติมันนัวมากเลยเรากินลงมาแล้ว
มาร้านข้าวต้มนะคะเราก็ต้องกินข้าวต้ม
ข้าวต้มห้าสหายนะฮะ
ประกอบไปด้วย
หมูกรอบหมูสับ
กระดูกหมู
กระเพาะหมูกระดูกหมูและบะเต็งนะฮะบะเต็งของทางร้านจะไม่ใช้ซีอิ๊วดำไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะฮะ
บะเต็งร้านอื่นอาจจะแบบสีเข้มๆเนาะแต่อัน่นี้ไม่
ใช และร้านนี้เขาร้านใช้3ชั้นแต่ร้านนี้ใช้ส่วนสันคอนะฮะจะต่างกัน มาข้าวต้มแบบนี้แล้วเวลากินนะฮะ ธรรมดาน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวแบบนี้เราจะกินกับส่วนที่มันเป็นปลาแต่ที่เราราดได้เลย
ข้าวต้มปลา
จะหอมและอร่อยมาก
ราดหรือจิ้มก็ได้แล้วแต่
ใช่เลยครับมาเชงเชงมาเติมพริกไปหน่อย
ปัดโพส
ตามสไตล์เรา ไม่พลาดหรอก โอ้โหมา
ห้าสหายนะคะ
บาดเต็งก่อนเลย โอเคบาดเต็งก็มา นี่ครับ อร่อยแล้วก็จะบอกว่า
แล้วเราใส่พริกเพิ่ม
หอมอร่อยมากๆเด็ดรสชาติดี
รสชาติดีใส่พริกไป3ช้อนแล้วนะคะ
ใช่ครับ ในส่วนของหมูกรอบนะฮะมาจะขอจิ้มกับน้ำจิ้มหน่อย
น้ำจิ้มไหน
นี่เต้าเจี้ยวราด แบบนี้ ลุยครับ
เขาบอกว่าร้านนี้จะทำหมูกรอบแบบไม่หนามากเพื่อเวลาเราจิ้มน้ำจิ้มมันจะได้แบบ ทั่วถึงอะทั่วถึง
มันกรอบจริง อร่อย
หมูกรอบต้องกรอบนะคะ
โอ้
เป่าบ้างอะไรบ้างเถอะ
ดูครับ กระเพาะหมูครับ
โอ้ให้ 3 ชิ้นเลยเหรอ
3-4 ชิ้นทั้งหมดเขาให้มา ดูครับ ครบเลย และที่เด่นเขาอย่างหนึ่งนะที่ติดดาวไว้เยอะมากคือนี่เลย
นี่ ไส้พะโล้นะคะ
ใช่ฮะ แล้วจะบอกว่าน้ำพะโล้ร้านนี้นะ ไม่เค็มเกินคือซดได้
ไม่ได้เข้มข้นมากอ่ะคือ
ใช่ แล้วหอม
กินเป็นซุปได้เลย
เครื่องยาจีนมากๆและไส้พะโล้นะฮะอ่ะบริเวณเนี้ยบริเวณหัวไส้เนี่ยหนาๆอย่างเงี้ยตัวดีเลยอร่อยนัก
อร่อยนักนะอร่อยนัก
อร่อยนักเลยเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห มา
ลุยเลยค่ะคุณอร่อยนัก
แล้วน้ำจิ้มนะน้ำจิ้มราดเลยแบบนี้ ลุยอะ
คุณจะกินยังไงก็ได้นะคะไม่ต้องรอกล้องก็ได้ ดิฉันต้องใช้ความสามารถส่วนตัวในการแบบว่าถ่ายตามคุณได้ทัน
ดูดี นุ่มมาก เข้าเนื้อมากอร่อย
อย่างหนึ่งที่หอมแตะจมูกตอนนี้นะคะ เอ้ยเตะจมูกตอนนี้นะคะ
แต่จมูกตอนนี้ฮะนี่หมูสะเต๊ะ
ไม่ใช่แค่แตะแล้วเนี่ยเตะเลยเขาหอมมาก
เตะทั้งป้าบเลย โอ้โห หมูสะเต๊ะร้านนี้นะครับนี่รสทิพย์60 ปีนะฮะสูตรเขา
เอาเหรอ
ลุยฮะ
นุ่ม
นุ่มหอม แล้วก็กลมกล่อม จำได้นะฮะข้าวต้มกระดูกหมูสูตรที่71นะฮะอร่อยจริงๆร้านนี้ เห็นบอกว่าจะครบ57 ปีแล้วสุดยอดมากครับเฉียบ
ขอแสดงความยินดีทางร้านนะคะ 57 ปี
ครับสุดยอดจริงๆ
ยาวนานมากจริง และอันนี้นะคะ
ไชโป๊ผัดไข่คือจะบอกว่า
กินข้าวต้มทุกครั้งว่าดีแล้วต้องสั่ง
มันดูละมุนมากและไชโป๊ดูนุ่มและดูควันครับคือร้านนี้ไฟแดงไฟลุกทุกอย่างจริงนะฮะ ลุยครับ
ร้อนไหมล่ะ
อร่อยมาก หอมกระทะมากเลย
ไชโป๊มันมีหลายแบบนะแบบเค็มแบบหวานแบบใดๆเดี๋ยววันนี้ต้องชิมไปทุกร้านว่าเขาใช้แบบไหน
เฮ้ย ก็ดี
อร่อยเลยเหรอ เลิศเลยเหรอ เธอยั่วใช่ไหมเนี่ย
เป็นไชโป๊ที่เลิศมาก เลิศสุดๆโอ้โห
ออปป้ายั่วๆนะรู้ว่าดีชอบกินนะ
เฮ้ย เฮ้ยแล้วไข่นุ่มด้วยลุยครับ
ไข่นุ่ม
ไชโป๊นัวมากสุดยอด